สีสวยภาพสวยนะคะ คนก็สนใจแล้วคนก็จะจำเราได้ค่ะทุกคนพาไปปรับสีในรูปกันนะคะ เพื่อให้มันดูมีอะไรขึ้นนะคะแอป Snapseed ค่ะ อันนี้นะคะ เรากดไปที่ Open นะคะอ่า Open จะเข้าไปเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ กด Open from device แล้วก็เลือกหารูปที่เราต้องการเลยค่ะอ่ารูปนี้นะคะมืดๆปึ๊บมันจะได้แบบนี้นะคะ สังเกตไหมคะเราไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลย กดไปที่ Tool นะคะ แล้วก็กดไปที่ Selective ค่ะ กดไปที่จุดที่เราต้องการให้มันสว่างนะคะ สังเกตด้านบนนะ อันแรกมันจะเป็นเอ่อ bright นะคะ ก่อนปรับนะคะ เราก็ใช้ สอง นิ้วนะคะ กดขยายในส่วนที่เราต้องการจะสว่างได้เลย ส่วนมากมันก็จะตั้งอัตโนมัติไว้แล้ว กดไปทางเลื่อนไปทางขวานะ เห็นไหมคะ เริ่มแล้วค่ะ bright ขาวเลยเห็นไหมคะ เราสุดเลยนะคะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะได้อย่างอื่นอีกนะคะ ในปุ่ม selective มันก็จะมีนะคะ ให้เรากดแล้วก็กดแตะเบาๆนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น มันจะมีตัวนี้นะคะ saturation ก็คือดูนะคะ ตอนแรกเป็นศูนย์เนาะ หน้าเราจะส้มขึ้นเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ซีดๆหน่อย อ่ะก็ให้มันติดลบนะคะ เราก็เพิ่มสักนิดนึงให้มันดูเป็นสีเนื้อหน่อยสักประมาณ สิบเนาะ กดได้เลยค่ะนะคะ นี่เราก็จะได้รูปที่สว่างขึ้นกว่าเดิมแล้ว เห็นไหมคะ เรามาดูความแตกต่างนะคะ กดค้างไปที่ภาพได้เลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ สว่างขึ้น เราก็จะมีภาพที่น่าสนใจมากขึ้น เห็นไหมคะ และถ้าเกิดว่าเราจะอัพลงไปใน Facebook นะคะ กด to อีกทีนึงค่ะทำการ crop นะคะ เรากดฟรีตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือก crop เฉพาะที่เราตั้งใจนะคะ นี่นะคะ เราก็ export นะคะ แล้ว save จะเป็น save ทับลงรูปเดิมนะคะ ถ้า save copy ก็คือเป็นรูปใหม่ อันนี้จะอยากให้ save ทับลงรูปเดิมเลยนะ กด modify ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าในนี้มันจะกลายเป็นรูปใหม่หรือยัง เห็นไหมคะทุกคน มันสว่างแล้ว ไม่มีส่วนเกิน มันก็จะทำให้เต็ม Facebook เลย ใครเลื่อนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเราชัดมากนะ ฝากไว้นะคะ